สวัสดีครับผม Kai วันนี้ผมจะมาเล่นพิเรนให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้ว หลังจากคลิปก่อนที่ผมได้เล่นพิเรนไป โดยการเอาไฟแช็กเก่านั้นมาทำระเบิดนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็สามารถคลิกไปดูได้ที่รูปตัวไอมุมขวาบนได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้สิ่งที่ผมจะนำมาเล่นนั้น มีชื่อว่ามังกรพ่นไฟครับ การเล่นนี้เป็นการเล่นของพวกเด็กชนบทนะครับ สส่วนมากคนที่อยู่ในเมืองอาจจะไม่รู้จักกัน หรือว่าคนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักกันนะครับ เพราะการละเล่นนี้ค่อนข้างเก่าเลยทีเดียว หากเด็กๆที่คิดอยากจะทำตามนะครับ ให้อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการละเล่นที่อันตรายพอสมควร มันเล่นไฟอะเนาะ โอเค ก่อนเราจะเล่นเราต้องไปดูอุปกรณ์การทำแล้วก็วิธีการทำก่อนนะครับ โอเค อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ มีตะปู แล้วก็ฝา เอ็ม ร้อย ไม่ก็ฝาอะไรก็ได้ที่มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ เราจะใช้เป็นฐานกระทะกัน แล้วก็เทียนไข แล้วก็สิ่งที่ใช้จุดไฟจะเป็นไม้ขีดหรือไฟแช็กก็ได้ ขั้นตอนแรกนะครับ เราใช้ตะปูงัดไอตัวพลาสติกที่อยู่ในฝาของ เอ็ม ร้อย ฝาที่เราเตรียมมาก่อน งัดออกมาเลยครับ อ้อยงัดยากจริงๆเลย โอเค เอาเท่าที่ได้แล้วกัน นี่ครับ เราก็ได้มาแล้ว ประมาณนี้เนาะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำนะครับ นี่ การระเบิดครั้งนี้ต้องใช้น้ำนะครับ แล้วก็อีกอย่างเราสำรองน้ำไว้เยอะๆนะครับ เผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน อย่างเช่นพวกไฟไหม้ไฟลามนะครับ ไฟกระเด็นไปติดที่อื่น เราก็สามารถใช้น้ำนี้ดับไฟได้เลย ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ทำที่ให้มันโล่งๆอย่างนี้ นี่ ให้โล่งๆเรียบๆนะครับ ทำสักนิดนึง แล้วก็เราหั่นเทียนให้มันเป็นแท่งเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปเลย หลังจากวางเสร็จเราก็เอาตะปูสามอัน ตะปูนะครับสามอัน มาตั้งรอบๆ ให้มันเป็นเหมือนฐานเอาไว้รองรับฝา เหมือนสามขานะครับ ที่เราจะทำกับข้าวกันในป่า นี่ได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็เอาฝาที่เราเตรียมเมื่อกี้นะครับ เราก็วางไป นี่ได้แล้ว จากนั้นก็ง่ายมากเลยนะครับ เราเพียงแค่จุดไฟ จุดไอเทียนนี่แหละ จุดไปเลย แม่ ลมนี่มันช่างรบกวนจริงๆสักครู่นะครับเดี๋ยวทำที่บังลมก่อน โอเคหลังจากเราทำที่บังลมเสร็จแล้วนะครับเราก็มาจุดไฟเลย ติดแล้วครับถ่านของไฟแช็ก นี่ติดแล้วเห็นไหม โอเคหลังจากนั้นเราก็ต้มเทียนนะครับ นี่เอาเทียนนี่แหละเข้าไปต้มในหม้อเล็กๆของเรา เราตัดเทียนเลย เอ้ย เอ้ย นี่ให้มันเป็นก้อนอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปในกระทะจิ๋วของเราเลย ให้กระให้มันละลายเลยนะครับแล้วรอจนเทียนเนี่ยเดือด ให้เดือดแบบเดือดเลยอ่ะ เดือดปุดๆเลย อ้าวร้อนมันเริ่มเดือดแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องอีกที่หนึ่งกัน โอเคเห็นนั่นไหม เดี๋ยวผมจะเอาน้ำไปหยอดกันนะครับแล้วมาดูปฏิกิริยาที่ได้กันว่าจะเป็นยังไง ดูกันเลยนะครับ เอาแล้วนะหนึ่ง สอง สาม ว้าวดูเมื่อกี้เห็นไหมครับทุกคน เดี๋ยวมันจะทำให้เทียนมันเดือดกว่านี้ก่อน แล้วมันจะใส่น้ำทีเดียวเลย นี่เดี๋ยวผมจะใช้ไฟไม้ขีดทั้งหมดเลยนะครับ มันเดือดมากแล้วทุกคน โอเคผมตักน้ำมาแล้วครับดูนะครับหนึ่ง สอง ว้าว อีกรอบนะครับอีกรอบ หนึ่ง สอง เอ๊ะ เป็นเพราะกระบังลมใช่ไหมเราเห็นไม่เยอะ แต่มันจะได้อีกรอบนะครับ รอบสุดท้ายแล้วหนึ่ง สอง ดูน้ำนะครับดูน้ำมันยังไม่หมดอ่ะเหลือนิดนึง วาลีบำบัด ว้าว โอเคทุกคน
I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'Cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation. 'Cause I know that you'll make it on your own.
มันหมดแล้วครับ ดู หลังจากเราเล่นเสร็จเราต้องเอาตะปูออกด้วยนะ เพราะเดี๋ยวคนเดินผ่านไปผ่านมาจะตำเท้า เอาน้ำราดด้วย เพื่อไฟจะลุกเวลาลมพัด โอเค นี่คือกันไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วย และกดติดตามผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าผมจะมาเล่นอะไรให้ทุกคนดู หรือทำอะไรให้ทุกคนดูนั้น สามารถติดตามชมได้ที่ช่องผมได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเก็บอุปกรณ์แล้วก็สถานที่กลับบ้านกันเลย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย